ลูกรัก สำหรับตอนนี้ ก็มาคุยกันถึงเรื่องประวัติขุนช้างขุนแผนสักนิดหนึ่ง หวังว่าคงจะไม่เป็นที่รำคาญของลูก เวลานั้นท่านขุนช้างท่านเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราช แล้วก็มีเทวดาเป็นจำนวนมากมาร่วมกัน พ่อนั่งในรถท่านมาให้เห็น พ่อไม่ได้ใช้ฌานญาณสมาบัติใดๆทั้งหมด ฉะนั้นขอคนที่มีจิตคิดคดทรยศแต่ความดีแต่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงอย่าหาเรื่องตกนรก ที่เห็นก็เป็นอานุภาพของเทวดาแสดงให้เห็น ถ้าอย่างชาวบ้านก็เรียกกันว่าผีหลอก คนที่เห็นผีหลอกเขาเข้าฌานสมาบัติหรือเปล่า ถ้าเรื่องนั้นมีประมาณชั้นใดเรื่องนี้ก็มีสภาพเช่นนั้น ถามท่านขุนช้างว่าท่านเป็นเพื่อนกับขุนแผน และเรื่องร้ายทั้งหลายแหล่ที่คนเขียนมันมาได้ยังไง แล้วก็กล่าวว่าเวลานั้นเป็นสมัย ราชาธิปไตย คนที่อยู่ในสมัยราชาธิปไตยต้องเป็นคนดีมีจริยาดี ทั้งสองคนเป็นขุนขุนช้างเป็นมหาเศรษฐี แต่ก็มีความรู้ดีขุนแผนเป็นคนจน แต่ก็จนอย่างขุนแผน ไม่ใช่จนอย่างยาตกคนที่มีวิชาความรู้ดีคำว่าจนก็หมายถึงว่ามีเงินไม่เหลือล้นนั่นเอง และขุนแผนเป็นคนมีลูกน้องมากเป็นแม่ทัพ นอกจากเงินประวัติเงินปีที่พระราชาให้ ขุนแผนก็ต้องล้วงเงินในกระเป๋าของตน เลี้ยงคนทั้งหลายที่มีกำลังดีเก็บเอาไว้ ต่อสู้กับข้าศึก ขุนแผนเป็นลูกขุนไกร ท่านบอกว่า ความจริงขุนแผนกับขุนช้างไม่มีเรื่องอะไรมีความเข้าใจผิดกันเล็กน้อย ตอนที่ขุนแผนไปตีเมืองจอมทอง มีคนเข้ามาแกล้งแย่งความดีขุนช้างคิดจะให้ขุนช้างถูกขุนแผนฆ่าตาย จึงเอากระดูกคนมาแสดงว่าเวลานี้ขุนแผนตายแล้ว และขุนแผนก็สั่งว่าสำหรับวันทอง ซึ่งเป็นเมียเล็ก เห็นว่าไม่ควรจะคู่ควรกับใครขอมอบไว้ให้แก่ขุนช้างคอยปกครองด้วย ช่วยรักษาเธอให้มีความสุข นี่เห็นไหม เห็นว่าเรื่องราวต่างๆที่เขียนกันไปนะมันลอกเปลือกกันมากไม่เป็นเรื่องของผีบอก แล้วก็ถามขุนช้างว่าเวลาท่านจะตายทำไมไม่เป็นไม่เป็นสัตว์นรก ท่านก็ยิ้ม แล้วท่านก็ชี้หน้าว่าท่านล่ะ ตัวท่านเองทำไมจึงไม่เป็นสัตว์นรก ก็เลยบอกว่าฉันก็นึกชาติไม่ออกนี่ ฉันไม่สามารถจะเลิกเลิกชาติได้ฉันไม่รู้ท่านเป็นเทวดาท่านรู้ท่านลองบอกสิ ท่านบอกว่าสมัยนั้นท่านขุนช้างก็ดี ขุนแผนก็ดีและพระบำราชพารินก็ดีพระยากาญจนบุรีก็ดี สามชื่อนี้คือขุนแผนได้กับพลายแก้ว แต่คนสมัยนั้นทั้งหมดเขาเป็นนักบุญกัน ท่านก็ชี้จุดต่างๆให้ดูว่าเมืองสุพรรณมันดาดาษไปด้วยด้วยวัดวาอาราม และจังหวัดกรุงศรีอยุธยาก็ดาดาษไปด้วยวัดวาอารามวัดติดๆกัน นั่นแสดงว่าคนสมัยนั้นจิตเขาเป็นมหากุศล ทำบุญทำกุศลสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรทำบุญนั่งเจริญสมถะวิปัสสนากันเป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับขุนแผน ขุนช้างถามขุนช้างว่าจริงๆราชทินานามของท่าน ก่อนที่ท่านจะตายนั้นท่านมีราชทินานามว่ายังไงคือบรรดาศักดิ์ ก็ท่านบอกว่าบรรดาศักดิ์ของผมจริงๆก็เป็นพระยา มีนามว่าพระยาพานุมาตร ไอ้พานุมาตรก็ช้างใช่แล้ว เป็นพระยาพานุมาตรอยู่กับเมืองหลวงมีหน้าที่ที่ควบคุมช้าง สำหรับขุนแผนจริงๆนั้นก็ได้แก่พระยาการบุรีแต่เนื้อแท้จริงๆเป็นเจ้าพระยาในตอนสุดท้าย แต่ถ้าว่าประวัติศาสตร์หายไป แต่สองคนเมื่อหมดเวลาที่รับราชการอยู่ก็ชอบทำบุญ เจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ตอนพ้นจากราชการก็ไปจำศีลกันในเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งขุนแผนไปอยู่ที่เขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับท่านขุนช้างนี้ปรากฏว่าหลบไปอยู่ทางเขาราวเทียน แต่ พวกเขาราวเทียนนี่อยู่ทางหลังอำเภอหันคา สองคนจำศีลภาวนาได้ฌานสมาบัติ ตายจากความเป็นคนขุนช้างไปเกิดเทวดาชั้นจาตุมหาราช แต่สำหรับขุนแผนเวลาตายเข้าฌานตายเพราะมีกำลังใจใหญ่ ตายแล้วไปเกิดเป็นพรหม มีนามว่าอะไรอย่าพูดกันไปเลย เพราะเดี๋ยวคนประเภทนั้นเขาจะลำบากใจ รู้สึกว่าพ่อพูดอะไรไม่ได้หรอก เขามันจะจับจุดเอาไป พ่อก็ไม่หนักใจว่าเขาจะนินทาแต่เกรงว่าเขาจะตกนรกมากเกินไป เป็นเรื่องของผีบอก และท่านก็บอกว่าขุนแผนเขาขยันเกิด เพราะว่ามีนิสัยเสือก เขาถือว่าคนไทยที่มีน้ำใจดีเป็นคนของเขา เขาถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเขา เมื่อสมัยที่แผ่นดินไทยมีความลำบากเพราะขอมดำในเขตของโยนกนคร พรหมขุนแผนความจริงขุนแผนตอนนั้นน่ะยังไม่ได้เป็นพรหม พ่อพูดพลาดไป ท่านบอกว่าหลังจากการตายไปแล้วสองคนก็ไปอยู่จาตุมหาราชเหมือนกัน ยังไม่เป็นพรหมตอนท้ายขุนแผนจึงไปเป็นพรหม เมื่อไปอยู่จาตุมหาราชแล้ว ก็บำเพ็ญบารมีพอสมควรจึงได้ขึ้นไปเป็นพรหม เห็นว่าโยนกนครไม่ดี ท่านเล่าย้อนต้น ท่านบอกว่าเป็นคนชอบเกิดก็มาเกิดเป็นพระเจ้าพรหมมหาราช ต่อมาตายแล้วก็ไปเกิดไปไปเป็นพรหมอีก แล้วก็ลงมาในสมัยของสมเด็จพระพันวษา มีนามว่าพลายแก้ว และหลังจากนั้นตายไปแล้วก็มาเกิดใหม่ ในสมัยของ พระนารายณ์มหาราชมีนามว่านายเหล็กก็เด็กชายเหล็ก หลังจากนั้นตายจากนายเหล็กไปแล้วไปเป็นพรหม แล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์ นายแผนหรือนายแก้วในพลายแก้วก็ลงมาเกิดใหม่ เป็นลูกชาวบ้านธรรมดา แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่ในงานเสือก เสือกไปเหนือบ้างเสือกไปใต้บ้างเสือกไปตะวันตกบ้างเสือกไปตะวันออกบ้าง จึงถามท่านว่าเวลานี้นายแผนเกิดเป็นคนชื่อว่าอะไร ท่านขุนช้างได้บอกว่านายแผนไม่ใช่คน เขาไม่เรียกนายแผนว่าคนเขาเรียกว่านายแผนเป็นอย่างอื่น แล้วท่านก็ยืนยิ้ม ถามว่าทำไมจึงไม่บอก ท่านบอกบอกก็ไม่มีประโยชน์ประเดี๋ยวคนเขาจะตกนรกกัน เพราะว่านายช้างพูดใครไม่ได้ยิน แต่เวลาท่านพูดไปนั้นคนอื่นเขาได้ยิน ดีไม่ดีเขาจะหาว่าท่านเสือก อดดีอดเด่นอดวิเศษเกินไปแต่ความจริงเรื่องนี้มันจะผิดมันจะถูกมันเป็นเรื่องของนายช้างคือผม เขาควรจะบอกว่านายช้างที่กล่าวว่าหัวล้านเหม่งในความจริงเป็นหัวล้านง่ามถ่อเท่านั้น ไม่ใช่ล้านหัวใสแต่ใจดีใจไม่หยาบคายแบบนั้น เป็นนั้นว่าคุยกันกับท่านขุนช้างเทวดาอื่นก็เลยไม่ต้องคุย ต่อมาเมื่อรถผ่านมาถึง มาถึงเขตวัดป่าเลไล กำลังใจก็หวนคิดไปถึงประวัติที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค หนีพระเมืองโกสัมพีที่มีการทะเลาะกันแตกแยกกัน ความจริงนักบวชรุ่นนั้นก็เลวแสนเลว เพราะอยู่กับพระพุทธเจ้าแต่แท้ไม่เชื่อฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องประณามว่าเลวมาก แต่ว่าเรื่องนี้ขอผ่านไปมีแล้วในประวัติ ไปดูวัดป่าเลไล ความจริงวัดป่าเลไลนี่ แล้วก็รู้รู้ทราบชัดแต่ขืนพูดไปก็มากความ เดินทางออกมาหลังวัดป่าเลไลมองไปดังสระแก้วสระคาสระยมนาสระเกต ไม่ได้มาเดี่ยวแล้วคนนี้มีพรรคพวกมาในรถมากรถหน้ารถหลังรถกลางรถที่นั่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนช้างไม่ได้ห่างไกล เดินมาด้วยกันท่านก็ชี้ไปที่สระแก้วสระคาสระยมนาสระเกต ท่านบอกว่าจุดนี้เดิมทีโบราณเขาก็เป็นเมือง แล้วก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์ ไอ้เมืองประวัติศาสตร์ในตอนนี้ก็ต้องคิดถามประวัติประวัติตอนไหนท่านบอกประวัติที่เมืองมันเป็นเล็กๆความจริงเป็นเรื่องของเมืองไทย แต่ว่าอาณาจักรไม่ใหญ่ อาณาจักรจริงๆไม่ใหญ่ มีความกว้างประมาณสักห้าสิบกิโลเมตร ยาวประมาณแปดสิบกิโลเมตรแต่ที่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยประมาณ ท่านบอกว่ามีราชาหลายองค์ด้วยกันคือเป็นพ่อเมือง รับภาระติดต่อกันมาแต่ต้องมาสลายตัวก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะตั้งตัวขึ้นใหม่ พระราชาองค์สุดท้าย ชื่อว่าเขมราช มีลูกสาวสี่คน ลูกสาวชื่อว่านางแก้วนางคานางจุมนานางเกศเนต้าเจ้าหญิงนวลแก้ว นางเจ้าหญิงประภาคา เจ้าหญิงยมนาเจ้าหญิง แก้เกศแก้วอะไรก็ตาม ท่านบอกชื่อยาวๆผู้จำไม่ได้ถนัดเป็นเจ้าหญิง ทั้งสี่คนลูกของท่านเป็นผู้หญิงหมด ต่อมาก็ปรากฏต่างคนต่างได้สามี นางเกศเป็นหญิงที่มีความสวยที่สุดคล้ายๆรจนา ไปคว้าลิงป่าเผือกตัวใหญ่เท่ากับคนมาเป็นสามี ดีเหมือนกัน จะได้รู้ว่าลิงเป็นยังไง <coughs> เออไม่อย่างนั้นก็เราก็จะไปไม่เห็นสมรรถภาพของลิง เวลานั้นพ่อแก่ลงไป คิดว่าถ้าตายลงไปทรัพย์สมบัติไม่มอบให้ใคร ก็เกรงว่าจะรบพุ่งกันขึ้นในระหว่างลูกๆและสามีของลูกคนจะตายเปล่าเพราะความโลภของคน ฉะนั้นพ่อจึงมาคิดว่ามีคำสั่งให้ทำสระ ขุดสระภายในเจ็ดวัน สระของใครใหญ่กว่าใครคนนั้นจะมีอำนาจได้เป็นกษัตริย์ จะมอบพระขันยาพระแสงอาญาสิทธิ์ให้ แต่ความจริงที่พูดนี้เสียงรถมันดังกว่าเสียงของพ่อนะ ไม่ทราบว่ามันจะเข้ามาหรือเปล่าเพราะพูดที่บ้านพักเตตชดเขตแปด ท่านเล่าให้ฟัง ว่านางแก้วนางคานางยมนาผัวเป็นมนุษย์ใช้ลูกน้องขุดมาถึงวันที่หก สำหรับสามีของนางเกตนอนกันดิเข่าสบายนางเกตก็เข้าไปอ้อนวอนเท่าไรเธอก็ไม่พูด นางเกตก็ร้องไห้เกรงว่าจะแพ้เขา สามีก็บอกว่าฉันเป็นลิง ฉันเป็นสัตว์เดรัจฉานฉันจะปกครองประเทศได้ยังไง ประเทศใดที่มีสัตว์เป็นพระราชาจะน้อยหน้าคนอื่น ความแช่มชื่นของบุคคลภายในประเทศจะไม่มี ความจริงเวลานี้ท่านขุนช้างพูดไพเราะมากท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้ม ยิ้มแล้วท่านก็บอกไปว่าคืนวันนั้นรุ่งขึ้นจะเป็นวันที่เจ็ด ลิงเผือกตัวนั้น ไปเกณฑ์ลิงจากป่ามหาศาลขุดเสียพักเดียวปรากฏว่าเป็นสระที่ใหญ่ที่สุด ไม่มีสระอื่นดีเท่าเมื่อขุดแล้วก็เอาต้นเกตมาปลูกไว้กลางสระ ไปหาต้นเกตมาจากป่า สูงแต่งานจะงามาก แล้วก็ไขน้ำคือถูกขุดไปถึงตาน้ำถึงบาดาลน้ำบาดาลก็พวยพุ่งเข้ามาเต็มสระใสสะอาด ซึ่งมีความสวยดีกว่าใหญ่กว่าน้ำสะอาดกว่าสระอื่น ตอน เวลาครบเจ็ดวัน พระราชาก็เรียกเข้าไปคุกเผยทั้งทั้งแปดคนทั้งสี่คนเข้าไปเฝ้า นางลูกสาวด้วยก็ปรากฏว่าสระของนางเกตใหญ่กว่า ต่อมาพระราชา ทรงไปชนและก็สวรรคต ผัวของนางแก้ว ซึ่งเป็น เป็นเขยใหญ่คิดกันว่าคือสามพี่น้อง ถ้าให้ผัวของนางเกตครองเมืองก็จะกลายเป็นเมืองสัตว์เดรัจฉานไป นั่นคิดว่าความสำคัญอยู่ที่พระแสงอาญาสิทธิ์ เมื่อพระราชบิดาตายจึงได้คว้าพระแสงอาญาสิทธิ์ขึ้นหลังม้าคือผัวของนางแก้ว พระราชาลิงก็ไล่กวดกวดกันมาทันใกล้สระเกต เขาก็เลยขว้างพระขันอาญาสิทธิ์มาที่สระเกตถูกต้นเกตขาดและก็จมไปในน้ำเวลาที่พ่อไปเห็นประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆสระนี้น้ำใสสะอาดมีต้นจอกขึ้นหนาอยู่นิดหน่อย ไม่มีใครทำความสะอาดน้ำใสมาก ที่สามสระมีต้นพงขึ้นเต็ม ถามคนชาวบ้านแถวนั้นว่าสระนี้มีใครมารักษาทำความสะอาดหรือเปล่า เขาบอกว่าเปล่าใสอย่างนี้เองต้นหญ้าไม่อยากจะขึ้นไม่รกรุงรัง ก็พากันถือว่าสระนี้เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์เวลานั้นเวลาถึงน้ำพิพัฒน์สัตยา เขาก็จะตักเอาน้ำในสระเกตนี้ไปแต่ท่านขุนช้างบอกว่าเป็นที่น่าเสียดาย เวลานี้ไม่มีใครเห็นความสำคัญของสระสี่สระ ปล่อยให้สระตื้นเขินและรกรุงรัง มีต้นไม้ต้นหญ้าหมดความหมาย ท่านบอกว่าถ้าจะรักษาสระนี้ไว้แล้วก็เขียนประวัติย่อๆ เข้าไว้ทำสถานที่ให้น่ารื่นรมย์จนเป็นที่ชวนชมของนักทัศนาจรและประวัติศาสตร์ ท่านเลยบอกว่าประวัติศาสตร์ที่คนจะคิดก็คือพระราชาสมัยนั้นแต่ละคนตายหมด ลูกสาวพระราชาก็ตายหมด ผัวของพระราชาลูกสาวผัวของลูกของพระราชาก็ตายหมดไม่มีใครปรากฏว่าครองเมือง อยู่ได้และไม่มีใครปรากฏว่ามีชีวิตอยู่ได้ เป็นอันว่าเรื่องนี้ท่านบอกว่าน่าศึกษา ตามคำแนะนำขององค์ทรงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าโลกนี้เป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง โลกนี้เป็นทุกขังเพราะความมัวเมาในชีวิตและทรัพย์สิน ในที่สุดโลกนี้ก็เป็นอนัตตาหาอะไรทรงตัวไม่ได้ จำไว้นะลูกนะ นี่เป็นคำสอนของขุนช้าง และขุนช้างก็ยิ้มต่อไป เวลานี้พ่อพูดกับลูกบังเอิญขุนช้างท่านมา แล้วก็บอกว่าบอกหลานๆทั้งหลายนะ ว่าอย่าเชื่อประวัติศาสตร์ว่าขุนช้างเป็นคนหัวล้าน และก็อย่าเชื่อคนที่เขาเขียนคำว่าไม่จริงจะว่าประวัติศาสตร์ก็ไม่ใช่เป็นนิยาย ว่าขุนช้างเป็นคนเลวแต่ความขุนช้างก็ดีขุนแผนก็ดีเป็นคนที่มีระเบียบวินัย เวลานั้นท่านบอกว่าเป็นสมัยพระเจ้าพันธสา หรือที่เรียกกันว่า พระเจ้าสามพยานั่นเอง ท่านบอกว่าเอาเท่านี้นะ เรื่องราวเอาเท่านี้ รถก็วิ่งต่อมาถึงอำเภออู่ทอง แต่ก็บอกว่าอำเภออู่ทองนี้เป็นเขตเขตหนึ่งที่ลูกชายของพระเจ้าพรหมมหาราช ไม่มีอำนาจเหมือนพ่อถอยทัพกลับมาจากสุโขทัยหรือจากโยนก มาตั้งเป็นอิสระอยู่ที่นี่ในเขตทวาราวดี แล้วต่อมาเหลนท่านบอกว่าเหลน เหลนปลายหางแถวมีนามว่าพระเจ้าอู่ทอง ไอ้เมืองตัวนี้เดิมทีมันเป็นสายทางเดินของแม่น้ำท่าจีน แต่ว่าแม่น้ำท่าจีนเต้นเขินน้ำเปลี่ยนทิศทางใหม่ไปไหลออกไปไกลมาก ในปัจจุบันที่นี้ก็เลยกลายเป็นอ่าวไป เป็นบึงไปเวลานี้เขาเรียกว่าแม่น้ำไร่รถ มันตื้นเขินขึ้นมาโรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้นความไม่สะดวกในการปกครองประเทศก็มีขึ้น พระเจ้าอู่ทองเห็นว่าภูมิประเทศไม่ดีก็ย้ายไปตั้งที่หนองสโหน ความจริงเขาบอกว่าเป็นโรคหาลงเมืองนั่นไม่จริง เป็นแต่เพียงว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นคนฉลาด มีเป็นคนฉลาดและก็มีอำนาจมีความรู้มีจริยธรรมดีมีจิตวิทยาสูง เป็นคนดีมาก เห็นว่าอยู่ที่นี้ไม่สะดวกก็ย้ายเมืองใหม่เวลานั้นมันย้ายเมืองกันง่ายเพราะดินแดนมันว่าง ไม่ได้มีเมืองไม่ได้มีใครปกครองติดพันกันอย่างเวลานี้เวลานี้หาช่องว่างไม่ได้ เวลานั้นที่ดินว่างมากกว่าบุคคลผู้ปกครอง จึงได้ย้ายไป แล้วท่านก็พูดกันว่ากษัตริย์สมัยนั้นกับกษัตริย์สมัยนี้ ถ้าคิดกันตามอย่างผีผี กษัตริย์สมัย เรียกว่าเป็นเชื้อสายของโยนกนคร สืบเนื่องกันมาถึงสุโขทัย แล้วก็สืบเนื่องกันมาถึง กรุงศรีอยุธยายังเป็นกษัตริย์วงเดียวกันแม้แต่รัตนโกสินทร์ก็เป็นกษัตริย์เชื้อเดิมของสุโขทัยและโยนกนครนั่นเอง ท่านก็พูดถึงขุนเหล็กและเด็กชายเหล็กนี่เป็นคนของสุโขทัย ก็เป็นเชื้อสายของโยนกนคร บิดาของรัชกาลที่หนึ่งก็เป็นเชื้อสายของขุนเหล็ก ฉะนั้นรัชกาลที่หนึ่งจึงเป็นคนสุโขทัยและเป็นคนเชื้อสายของโยนกนครท่านว่าอย่างนั้น นี่เรื่องของขุนช้างเราก็ขอผ่านไป อย่าเล่ากันมากเกินไปมันจะไปซ้ำประวัติศาสตร์ เดินทางต่อมาถึงจังหวัดนครปฐม ท่านก็ว่าจังหวัดนครปฐมนี่เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องคิด ที่เขาเรียกกันว่าทวาราวดี และก็เป็นที่เก็บคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจุดหนึ่ง และจุดหนึ่งนครปฐมก็เคยเป็นเมืองหลวงสำหรับเขตนั้นเล็กๆเป็นเมืองเล็กๆมีพญากงเป็นคนปกครอง แต่ต่อมามีลูกออกมาโหรพยากรณ์ว่าลูกคนนี้จะฆ่าพ่อ จึงให้คนนำไปฆ่าแต่ว่าคนเขาสงสาร จึงให้ไปให้คนอื่นไว้แล้วก็ตัดคอสุนัขเอาเลือดสุนัขให้มาติดมีด เอามาแสดงว่าเวลานี้ฆ่าแล้ว คนที่เลี้ยงไว้ก็คือยายหอม ต่อมาเมื่อเด็กคนนี้โตขึ้นก็มีโอกาสเข้าไปอยู่ในเขตจังหวัดราชบุรีเป็นเมืองเล็กๆเหมือนกัน เมืองเวลานั้นเป็นเมืองเล็กๆต่อมาพระราชาทั้งสองเมืองไม่ถูกกันยกทัพมาห้ำหั่นซึ่งกันและกัน ในที่สุดพญาพาน คือลูกชายก็ฆ่าพ่อตาย เมื่อฆ่าพ่อตายเห็นว่าแม่ยังสาวและยังสวยต้องการอยากจะได้แม่เป็นเมีย เวลากลางคืนจึงย่องเข้าไปจะหาแม่ก็ปรากฏว่ามีสุนัขสองตัวคุยกัน ว่าไอ้คนเหล่านี้มันเลวจริงๆนะ มันมีความอกตัญญูไม่รู้จักคุณไอ้ลูกจะเอาแม่ทำเมียเนี่ยเป็นลูกที่เลวที่สุด มันฆ่าพ่อมันยังไม่พอยังจะเอาแม่ทำเมียอีก ในที่สุดพญาพานก็ตั้งจิตอธิษฐาน ว่าถ้าหญิงคนนี้เป็นมารดาเดิมจริง เวลาเข้าไปขอให้น้ำนมไหลออกมา ซึ่งความจริง พระราชาท่านก็แก่แล้วเมียท่านก็มีอายุมากถ้าลูกเป็นหนุ่มขนาดนี้อายุก็โตแล้วก็ไม่มีลูกเล็ก เมื่อพญาพานเข้าไปใคร่จะหาแม่ คิดว่าจะเอาทำเมีย เข้าไปจริงๆเห็นน้ำนมทั้งสองเต้าไหลออกมาก็โดดเข้าไปผวาเข้าไปกอดแม่ แล้วกราบลงไปบนตักดื่มน้ำนมขอสวามิภักดิ์ว่าขอถวายตัวเป็นลูก ต่อมา ก็มาสืบประวัติว่าทำไมจึงได้เป็นอย่างนั้น ก็มาทราบจากข้าราชการบอกพญาพานนั่นก็คือเป็นลูกของพญากง แต่อาศัยโหรไม่ดีบอกว่าลูกคนนี้จะฆ่าพ่อพ่อจึงได้สั่งปนำไปประหารชีวิตนี่มันเป็นกรรมต่อกรรม และต่อมาจึงได้มีความคิดว่าเราเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณพ่อ จึงได้สร้างเจดีย์เป็นอนุสรณ์สำหรับพ่อขึ้น ที่เรียกว่าพระปฐมเจดีย์แต่ไม่ใช่องค์ใหญ่เป็นองค์เล็ก ความจริงเรื่องพระบาโทนนั้นเขาบอกสร้างให้ยายหอม เพราะว่าแกบอกแกคิดว่ายายหอมไม่บอกความจริงกับแกแกจึงฆ่ายายหอมตาย มันเน้นเมื่อมันบรรดาอมาตย์ทั้งหลายเขาคัดค้านมาทำอย่างนั้นมันไม่ถูก ความจริงยายหอมต้องปกปิดถ้าพูดไปก็ไม่ไม่ใครเชื่อมารู้ความผิดขึ้นมาจึงสร้างเจดีย์มอบให้ให้ให้อุทิศให้แก่ยายหอม เป็นการขอขมาโทษ เป็นอันว่าลุงช้างพูดแล้วก็ยิ้ม ยิ้มแล้วก็บอกว่าคำว่าพระราชาก็สลายไปหมด พ่อเมืองก็หมดคนสมัยนั้นก็หมด ที่แย่งชิงทรัพย์สินซึ่งกันและกันไม่มีใครสามารถจะปกครองทรัพย์ไว้ได้ เวลานี้ทรัพย์เป็นทรัพย์ของประเทศไทยทั้งประเทศ ไม่มีใครเป็นเจ้าของพระราชาสมัยนั้นก็ตาย บอกลูกบอกหลานท่านพูดแล้วก็ยิ้ม ว่าจงอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเรา อย่าถือทรัพย์สินว่าเป็นเราเป็นของเราอย่ามัวเมาในชีวิตและทรัพย์สิน ในที่สุด ความระทมทุกข์มันก็จะเกิด เห็นไหม บุคคลที่กล่าวชื่อมาถึงทั้งหลายเหล่านี้มีใครจำชื่อได้บ้าง จำแล้วก็ลืมไปกระดูกอยู่ที่ไหน อำนาจวาสนาบารมีเวลานั้นมีอยู่อยู่ที่ไหน เป็นอันว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นมีแต่ ชื่อ และหลายหลายรายก็ปรากฏว่าชื่อไม่มี เอาละลูกรักสำหรับเทปหน้านี้มองดูแล้วมันก็จะหมด เป็นนั้นว่าพอขอพ่อขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ แต่ว่าการที่จะพูดต่อไปในข้างหน้ายังไม่ทราบเลย ว่าจะต่อกันได้หรือไม่เพราะเวลามันไม่ต่อกัน ถ้าพี่ช้างหรือคุณช้างแกมา แนะนำให้แล้วพูดไปมันก็อาจจะต่อกันได้ถ้าพี่ช้างแกไม่แนะนำให้พ่ออาจจะพูดเลยไปสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี